สวัสดีชาว biker ทุกคนอีกรอบครับ เจอกันในรอบดึกตามที่นัดหมายกันไว้นะครับพอดแคสต์เราก็จะมากันได้ยินแต่เสียงไม่ต้องเห็นหน้าค่าตาไม่ต้องดูภาพประกอบอะไรมากมายนะฮะก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ทำพอดแคสต์แล้วก็ไม่ได้เจอกันใน รอบดึกแบบนี้เพราะว่าหลังๆเราก็จะเจอกันเร็วนะครับวันนี้ก็ จะตามต่อนะครับในส่วนของ EP 2 จากที่ได้ทำเรื่องราวของ Jorge Martin เรื่องราวของ ประโยคของคำบางคำนะครับก็คือการวางยาการวางงานเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับวิเคราะห์ให้ฟังทั้งสองด้านเลยนะฮะในมุมมองที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็มุมมองที่มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับก็ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ไปรับชมรับฟังกันได้นะครับที่ลงคลิปไปประมาณสักช่วงเย็นๆที่ผ่านมาแต่นะครับตามที่บอกไปว่าจะต่อยอดเรื่องราวของตรงนั้นมาเล่าเป็น EP 2 ในคลิปนี้ก็คือ การที่นักแข่งทีมรองเนี่ยนะครับนักแข่งที่ไม่ได้อยู่ในทีมโรงงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จถึงขั้นเป็นแชมป์โลกอย่างง่ายๆอย่างตอนนี้ Jorge Martin ก็ มีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะครับแม้ว่าอาจจะเป็นการลุ้นที่เปอร์เซ็นต์นะครับน่าจะเทไปทางฝั่งแชมป์โลกนะที่มีโอกาสเหนือกว่าด้วยตัวเลขคะแนนอะไรต่างๆใช่ไหมฮะแต่นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนนั้นเฝ้ารอนะฮะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะครับพี่ปุ้ยนะครับว่านักแข่งที่ไม่ใช่ทีมโรงงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จในอดีตมันเคยมีไหมมีเมื่อไหร่ยังไงกันบ้างวันนี้ผมก็เลยจะหยิบยกเรื่องราวนะครับที่มันเกิดขึ้นล่าสุดกับนักแข่งที่คว้าแชมป์ Premier Class หรือว่ารุ่นใหญ่สุดเนี่ยนะครับในล่าสุดเลยนะฮะซึ่งก็เนิ่นนานมาแล้วล่ะใครตามทันก็เอาข้อมูลมาเพิ่มมาเสริมในสิ่งที่มันอาจจะขาดหายไปสำหรับผมได้เช่นกันนะครับ ก็จะพูดถึงวิเคราะห์ของ Martin แล้วก็ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2001 ย้อนไปนะครับก็ 20 กว่าปี Valentino Rossi นะครับนักแข่งที่ทุกคนคงไม่มีใครไม่รู้จักเขานะครับถ้าดู MotoGP ไม่ว่าจะดูมาจะกี่เดือนกี่ปีจะ 10 ปี 20 ปีจะ 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยชื่อของ VR46 ชัดเจนรับทราบตรงกันใช่ไหมครับ Valentino Rossi หรือว่าพ่อหมอหรือว่า The Doctor แล้วแต่จะเรียกแล้วกันเขาคือแชมป์โลกที่มาจากทีมอิสระมาจากทีมรองคนล่าสุดที่ประสบความสำเร็จในตอนนั้นเขาอยู่ในทีม Nastro Azzurro นะครับซึ่งก็คือเป็นทีมอิสระจากอิตาลีบ้านเกิดแต่ก็ ใช้รถแข่งนะครับ NSR 500 สเปคก็ถือว่ามันก็จัดเต็มในระดับหนึ่งแต่ทุกคนครับจะจัดเต็มยังไงก็แล้วแต่เขาไม่ได้อยู่ในทีมโรงงานทีมโรงงานในตอนนั้นก็คือทีม Repsol Honda ฮะ Repsol Honda ซึ่งขับโดยอเล็ก คริวิเย่ นักแข่งที่เป็นอดีตแชมป์โลกนะครับคริวิเย่คนนี้ก็คือ <coughs> นักแข่งชาวสเปนที่เป็นแชมป์โลกเมื่อ 2 ปี ก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นแชมป์โลกในปี 1999 แล้วก็นักแข่งชาวญี่ปุ่นนะครับก็คือโทรุยูคาวะนะฮะ ตามจริงแล้ว Honda ก็จะมีทีมที่แบบว่าส่งลงแข่งเยอะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่มีค่ายรถค่ายอะไรเยอะเท่าไหร่ค่ายดังๆก็จะแข่งกัน2ค่ายนะครับก็แค่ Yamaha กับ Honda นะครับ Honda ก็จะมี หลายคนนะครับที่ลงสนามกันไปแต่ยามาฮ่าก็จะมีหัวหอกคนสำคัญก็คือเป็นคู่แข่งของรอสซี่เนี่ย นักแข่งรุ่นพี่เพื่อนร่วมชาติก็คือแม็กซ์เบียจี้นะครับแม็กซ์เบียจี้เนี่ยทุกคนก็คงจะพอคุ้นชื่อเขาอยู่บ้างใช่ไหมครับก็แข่งกันไป ในปีนั้นเนี่ย Valentino Rossi เป็นแชมป์โลกด้วยการชนะทีมโรงงานเนี่ยไม่ว่านะฮะชนะทีม ยามาฮ่าด้วยนะครับอันนั้นก็คือมันเป็นการชนะทีมโรงงานที่ขาดลอยมากเป็นการชนะทุกคนที่ขาดลอยเพราะว่าส่วนต่าง ประมาณ 105-106 แต้มราวๆนั้นฮะ คือรอสซี่เนี่ยสามารถชนะการแข่งขันได้ถึง 11 สนาม แล้วก็มีโพเดียมอันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยอย่างละครั้งแล้วก็ ไม่จบการแข่งขันอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่จบ top 10 อยู่ครั้งหนึ่ง แต่สมัยนั้นมันแข่งขันกันแค่ 16 สนามนะครับมันไม่ได้แข่งขันกันเยอะเหมือนทุกวันนี้ ดังนั้น 16 สนามเนี่ยกวาดโพเดียมไป 13 ครั้ง นะครับ กวาดโพเดียมไป13 13 14 ครั้ง แล้วก็ชัยชนะถึง 11 ครั้งเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับนั่นก็คือเลยทำให้นักแข่งโรงงานตอนนั้นก็คืออย่างโทรุโยคาวะก็โพเดียมแค่ครั้งเดียวอเล็กซ์ คริวิเย่โพเดียมแค่ 2 ครั้ง เลยทำให้ขาดลอยนะครับขาดลอยไปเลยในขณะที่ BRG คู่แข่งจากยามาฮ่านั้นก็มีชัยชนะอยู่ แค่ 3 ครั้งแล้วก็จะพลาดกันไปเยอะ เห็นไหมครับผมพยายามจะสื่อว่าถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์โลกจากทีมรองนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องชนะแบบถล่มทลายแบบขาดลอยจริงๆซึ่งมันหมดสิทธิ์นะครับที่จะมาจัดการอะไรได้เพราะว่าตัวเลขผลงานอะไรมันฟ้องอยู่ มันก็ได้แต่มองตากันปริบๆได้แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นไปมันจะเป็นประมาณนั้น แต่ทีนี้นะครับย้อนมาดูใน ทุกวันนี้เนี่ยทำไมมันห่างหายไปนานเหลือเกินฮะไอ้แชมป์โลกจากทีมรองทำไมมันไม่มีเลยเนี่ยถ้าจะว่ากันตามตรงตั้งแต่ MotoGP กำเนิดขึ้นใน 1 ปีต่อมาหลังจากที่ Valentino Rossi พาทีมรองคว้าแชมป์โลกรุ่นใหญ่สุดก็คือรุ่น 500 ซีซีนะครับปีนั้นเป็นปีสุดท้ายนะฮะ ปีสุดท้ายที่ใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะพิกัดกระบอกสูบ 500 ซีซีฮะ หลังจากนั้นในปี 2022 ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็น เครื่องยนต์ 4 จังหวะก็เป็น 990 ซีซีบ้างเป็น 800 ซีซีบ้างสลับกันไปก่อนที่จะมาเป็น 1,000 ซีซีในทุกวันนี้นะฮะก็ ตั้งแต่ปี 2002 นะครับเป็น MotoGP มาเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับทีมรองทีมไหนคว้าแชมป์โลกยังไม่มีนักแข่งจากทีมอิสระทีมรองคนไหนเป็นแชมป์โลกแต่ถามว่ามันใกล้เคียงเนี่ยมีบ้างไหมตอบว่ามีฮะ ย้อนไปในปี 2020 น่าจะใกล้เคียง ครั้งแรกนะครับในรอบ 20 ปีนะฮะนั่นก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรจากทีม SRT เซปังเซกิเรซิ่งทีมก็คือใช้เครื่องยนต์ของ Yamaha ครับ แฟบในปีนั้นก็ มาด้วยฟอร์มอันร้อนแรงนะครับเรียกว่าโอกาสจะเป็นแชมป์โลกมันค่อนข้างจะแบเบอร์ถ้าเราจะนับแค่ครึ่งแรกของฤดูกาลนั้นแต่ใครจะไปคิดนะครับว่าครึ่งหลังกลายเป็นหนังคนละม้วนนะฮะแฟบก็ไม่สามารถที่จะ ป้องกันตำแหน่งว่าที่แชมป์โลกที่ใครๆก็มองว่าใสๆแม้ว่าเขาจะเป็นนักแข่งที่ชนะการแข่งขันเยอะที่สุดถึง3ครั้งในตอนนั้นก็คือเทียบเท่าเพื่อนร่วมทีมแฟรงกี้เนี่ยนะครับแต่ คนที่เป็นแชมป์โลกก็คือจวนเมียนะครับจากซูซูกิในที่สุดเพราะว่าแฟบก็ไปพลาดกันไปเยอะ ตัดมานะฮะในปี 2022 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่โมเมนต์การลุ้นแชมป์โลกจากทีมรองเนี่ยเกิดขึ้นกว่าครึ่งฤดูกาลฮะโดยฝีมือของเอเนียบาสเตียนินีนักแข่งหมายเลข 23 ของทีมเกรซินีในตอนนั้น บาสเตียนินีนั้นประสบความสำเร็จมาก่อนทีมโรงงานของ Ducati เสียด้วยซ้ำครับชนะการแข่งขันตั้งแต่สนามแรกในลูเซลที่กาตาร์ก็สนามที่แข่งขันกันไปเมื่อวันสองวันก่อนนั่นแหละฮะ แล้วก็สามารถชนะการแข่งขันได้หลายสนามนะครับจน ฟอร์มก็มาสะดุดหลังจากเข้าสู่กลางฤดูกาล ก่อนที่ฟอร์มจะโผล่มาดีครั้งหนึ่งในช่วงท้ายแต่ก็ไม่สามารถจะไล่ทันนะครับก็เต็มที่ทำได้แค่อันดับที่3ในคะแนนสะสมเท่านั้นเองแต่นะครับก็ถ้านับรวมครึ่งฤดูกาลแรกก็คือบาสตินีนั้นมีโอกาสเป็นแชมป์โลกมากกว่าทุกคนเสียด้วยซ้ำฮะ ทุกคนได้เห็น2ครั้งแล้วก็มาในปีนี้ 2023 ก็ถือว่าใกล้เคียงสุดๆครั้งหนึ่งเลยแหละฮะอาจจะใกล้เคียงกว่าฟาบิโอ ควาตาโรเสียด้วยซ้ำครับเพราะว่า นี่คือทีมรองเนี่ยจะต้องไป ลุ้นไปชิงดำกับ <coughs> ทีมโรงงาน นะครับแม้ว่าจะเป็น Ducati ด้วยกันเนี่ยนะ นั่นก็คือฝีมือของ Jorge Martin ฮะ ทีนี้ถ้าย้อนมาดูนะครับมาตินกับรอสซี่เปรียบเทียบให้เห็นในตอนนั้น ก็ต้องบอกนะครับว่ามันมีโมเมนต์ต่างกัน คือรอสซี่เนี่ยเขาชนะตั้งแต่เริ่มเลยนะครับแล้วเขาก็กวาดชัยชนะแบบถล่มทลายจนมันแรงเกินต้านน่ะจนผ่านพ้นฤดูกาลนั้นจะต้องเอา นักแข่งคนนี้เนี่ยขึ้นมาในทีมโรงงานก็คือมองดูทีมโรงงานไม่มีศักยภาพพอ นะฮะตามจริงรอสซี่นั้นเกือบจะเป็นแชมป์โลกตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับที่ขึ้นมาในปี 2000 ก็คือได้ตำแหน่งรองแชมป์ชนะเยอะแต่ก็ล้มเยอะเหมือนกันฮะ จะนั้นจะไม่พูดถึงนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างกับ Martin ในตอนนี้ก็คือ Martin นั้นไม่ได้ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกับรอสซี่ในยุคนั้น ในตั้งแต่ตอนแรกนะครับ Martin ยังคงเรียกว่าอาจจะคลำหาความเทพเนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก นะครับมันจะต้องผ่านไปสักพักหนึ่งสนามที่4ที่5โอเคเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแต่มันกลายเป็นฟรานเชสโกบัญญาย่าต่างหากนะครับที่ฉกชิงความได้เปรียบในตอนนั้น แล้วก็มีนักแข่งตัวสอดแทรกอย่างมาโกเบเชกี้อย่างเงี้ยนะครับที่ผลงานก็มาดีเกินคาดนะครับแล้วก็ถือว่ามาดีโดยถัวเฉลี่ยนั่นแหละครับสำหรับเบเชกี้แต่ Martin นั่นก็ เพิ่งจะมาดีหลังจากที่ผ่านไป 3-4 สนามก็เริ่มที่จะจับทางจับอะไรได้บ้างนะครับในขณะที่ช่วงเวลานั้นฟรานเชสโกบัญญาย่านั้นเขายังคงเก็บคะแนนเก็บอะไรได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะก่อนที่เริ่มจะพลาดพลั้งไปแล้วก็ Martin ก็มาเอาคืนด้วยการคว้าชัยชนะทั้ง sprint ทั้ง main race เนี่ยไล่ตามกันมาจนมีโอกาสนะครับที่ จะทำคะแนนแซงออกไปเยอะๆเสียด้วยซ้ำเนี่ย เห็นไหมฮะว่า <coughs> ถ้ามันเป็นไปในแบบนี้เนี่ย มันก็ย่อมยากนะครับที่คุณจะสามารถที่จะทำ moment ได้เทียบเคียง Valentino Rossi ในตอนนั้นทำไมผมถึง ยกรอสซี่มาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเขาคือคนล่าสุดที่ คว้าแชมป์จากทีมรองอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับผมพยายามจะบอกทุกคนว่านะฮะ ทีมอิสระหรือว่าทีมรองเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณจะเป็นแชมป์โลกเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณจะต้องข้ามหน้าข้ามตาทีมโรงงาน ผู้ซึ่งนะครับ มอบรถมอบอะไรให้กับคุณ มอบเทคโนโลยีมอบองค์ความรู้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณอันนี้ผมพูดถึงในกรณีของ ทีมรองกับทีมโรงงานที่เป็นค่ายผู้ผลิตเดียวกันฮะ แต่โอเคนะครับถ้า Martin ขับทีมรองยามาฮ่าอันนั้นก็คงไม่มีผลหรือว่าเปโก้ขับทีมโรงงาน Honda อย่างเงี้ยก็จะไม่มีผลอะไรนะครับแต่นี่ทั้งคู่อยู่ Ducati ดังนั้นด้วยเหตุผลนี้แม้ผมจะไม่บอกโดยตรงเพื่อนๆคงทราบดีใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ผมจะสื่อคืออะไรฮะ แน่นอนว่าการแข่งขัน MotoGP ก็คือธุรกิจนะครับมันขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงิน ดังนั้นการที่ทีมโรงงานนั้นลงทุนไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นค่าจ้างเป็นองค์ความรู้เป็นอะไรต่างๆกว่าที่จะมาเป็นเทคโนโลยีกว่าที่จะมาเป็นความสำเร็จในตัวรถแล้วก็ส่งต่อตรงนี้นะครับให้กับทีมอื่นๆไปเนี่ย หมายถึงว่าทีมในเครือข่ายเนี่ย มันก็คือเป็นต้นทุนนะครับที่พวกเขาจะต้องจ่ายไปถูกไหมฮะดังนั้นทุกคนครับ ธุรกิจนะอะไรก็แล้วแต่หรือจะไม่ได้ธุรกิจก็ตามบางทีนะลงทุนไปก็จะต้องได้ผลกำไรกลับมาได้ค่าตอบแทนกลับมาอยู่แล้วใครจะมาทำเพื่อความสนุกความสะใจอย่างเดียวไม่มีฮะไม่มีดังนั้นคิดแค่ตรงนี้ก็ทราบดีใช่ไหมฮะว่า ถ้าคุณจะเป็นแชมป์โลกจากทีมรองเนี่ย แล้วคุณมาทำผลงานได้ใกล้เคียงหรือว่าได้ในแบบนี้เนี่ย มันก็ย่อมเป็นอะไรที่เหนื่อยนะครับเป็นอะไรที่ไม่สบายใจจะไม่สบายใจเพราะอะไรเพื่อนๆก็ลองไปคิดกันดูเอาแล้วกันนะครับนะน่าจะเข้าใจตรงนั้นกันอยู่บ้างเหรอใช่ไหม ดังนั้นนะครับ Martin ถ้าจะผิดพลาดในปีไม่ใช่ถ้าจะพลาดหวังในปีนี้เนี่ย โอเคให้ถือว่าเข้าใจได้แล้วกันนะครับว่า ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาอาจจะเครื่องร้อนช้าก็ได้ในตรงนั้นก็ว่ากันไปหรือในจังหวะที่เขามีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ออสเตรเลียนะครับหรือจะเป็นที่อินโดนีเซียอันนั้นมันชัดเจนนะครับว่า มันคงจะมาจากอาจจะเป็นการวางแผนเรื่องการใช้ยางที่ผิดพลาดอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามที่เราได้เห็นกันนะ ถ้าทุกคนลองคิดดูนะครับว่า ถ้าใน2ที่นั้นเขาไม่พลาดเลยเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบนี้ฮะ ที่พลาดหนักก็คือที่อินโดนีเซีย ก็คือไปพลาดในจังหวะที่ตัวเองนั้นโอกาสที่จะทำแต้มเหนือกว่านั้นมีแต่ก็ไปพลาดเอง อันนั้นก็คือมันหมดสิทธิ์ที่จะแก้ตัวใดๆนะครับเป็นการพลาดพลั้งที่รุนแรงมากๆแต่การพลาดพลั้งในออสเตรเลียก็ยังคงโอเคนะครับยังคงมีแต้มมีอะไรอยู่แต่สรุปลองคิดดูสิฮะว่าถ้าไม่มีความผิดพลั้งใน2สนามที่นั่นเนี่ย คะแนนมันก็คงไม่เป็นไปในแบบนี้หรือไอเหตุการณ์ที่ว่ารถมันจะเป็นยังไงต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเรายังไม่สามารถทราบได้ใช่ไหมครับ ดังนั้น Martin นะครับ ถ้าแฟนๆก็คงจะผมอยากจะบอกแบบนี้ดีกว่าแฟนๆของ Martin นะ เอาเป็นในปีหน้า Martin เนี่ยคงยังไม่ได้ไปไหนหรอกฮะทุกคน เพราะว่าสัญญายังคงอยู่กับ Ducati อยู่ เอาเป็นว่าถ้าปีหน้าถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์โลกจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่คุณจะระเบิดฟอร์มที่คุณเคยทำได้ในหลายๆสนามนะครับที่มันเทพแบบเกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยคุณจะต้องมาในร่างนั้นตั้งแต่สนามแรกเลยทีเดียวฮะ ในเมื่อคุณมาในแบบนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยโอเคนะครับ คะแนนมันขาด มันนำห่างไปตั้งแต่ครึ่งทางแรกเนี่ย คือต่อให้จะวางยาหรือไม่วางยาผมไม่ทราบไม่รู้ตรงนั้นหรอกฮะ นะครับแต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงอ่ะผมว่ามันยากที่จะเกิดขึ้น เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่า มันจะสังเกตอะไรได้ง่ายมันจะไม่เนียนไม่อะไรก็ว่ากันไปมันจะไปเข้า เหตุการณ์เหมือน Valentino Rossi นะครับก็คือหมดสิทธิ์ที่จะมาทำอะไรแล้วได้แต่ปล่อยให้มันเป็นเลยตามเลยเพราะว่ามันขาดมันอะไรกันเหลือเกิน ในสิ่งนั้นฮะ ทีนี้ถ้าประเด็นต่อมาถ้าบอกว่าเอ้าแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วทีมโรงงานเขาจะไม่เสียหน้าไม่อะไรแล้วปีหน้าแล้วเขาจะไปมอบรถที่มันดีให้ Martin เหรอถ้าคิดในมุมลบคิดในแง่ร้ายนะ แบบนี้ดีกว่าฮะก็คือมันคงจะไม่มีแบบนั้นหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าผลงานดีก็คงจะต้องถูกผลักดันขึ้นทีมโรงงานอยู่ผมคิดว่านะครับ ทีมทุกทีมนะ การที่พวกเขามีนักแข่งที่สามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้ทั้งสองคนเลยนะความคิดส่วนตัวผมมองว่าดีฮะถ้าผมเป็นผู้บริหารเนี่ยผมจะจับเสือ2ตัวไว้อยู่ในถ้ำเดียวกันเลย มันจะมี2เหตุผลหนึ่งก็คือถ้าใครคนใดคนหนึ่งพลาดอย่างน้อยอีกคนหนึ่งก็สามารถเป็นแชมป์ได้ เหตุผลที่ 2 ก็คือ โอเคนะครับมันเป็นการบล็อกเป็นการกันไม่ให้ทีมอื่นๆ จะมาปาดหน้าเอาความสำเร็จไป นี่เป็นการบล็อกในตัว ดังนั้นนะครับตอนนี้ผมว่าประเด็นที่ Martin จะได้ขึ้นทีมโรงงานไหมเนี่ยผมคิดว่ามันยังมีโอกาสยังคงเปิดกว้างอยู่เสมอนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะต้องอยู่ที่ 2 อย่างว่า 1หลักเขายังคงมีความสามารถยังคงมีผลงานที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอและเป็นที่ยอมรับในแบบนี้ในปีนี้เป็นต้น 2 ก็คือผู้ที่จะต้องเสียตำแหน่งซึ่งในปี 2025 มันก็คงจะมีแต่ ก็เอเนบาสตินินี่คนเดียว นะครับหรืออาจจะคิดในแง่ร้ายสมมุติว่าเปโก้ไปฟอร์มบ้งอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ต้องมาว่ากันอีกทีแล้วอยู่ๆ Martin ดีแบบสุดๆเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ดังนั้นช่องทางมันก็จะมีอยู่เหมือนเดิมครับมันก็จะมีช่องทางให้ได้ไปได้เลือกแต่ ถ้าสมมุตินะครับเอเนียบาสตินินี่ก็ไม่ได้ว่าฟอร์มแผ่ว อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วทีนี้คือฟอร์มยอมรับได้นั่นแหละทีนี้ Martin เองก็จะดีไม่ดีไม่รู้แต่ไม่ถูกพิจารณาขึ้นเนี่ยนั่นก็คือโอเคอาจจะต้องมามองว่า จะได้ไปทีมใหม่ยังไงหรือเปล่านะครับเหตุผลนั้นเราค่อยไปว่ากันในหน้างานกันอีกทีหนึ่งครับเมื่อถึงเวลากันไปเอานะครับดังนั้นเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอย่างน้อยๆตอนนี้ทีมพลาแม็กนั้นเป็นทีมที่กลายเป็นแชมป์โลกประเภททีมนะฮะ ทีมรองได้แชมป์โลกประเภททีมเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าล่าสุดเมื่อไหร่นะครับลืมไปเก็บข้อมูลมาให้ขออภัยแต่นานแน่ๆครับไม่ธรรมดาแน่ๆเหมือนกัน ดังนั้นเห็นความยิ่งใหญ่ของพลาแม็กในปีนี้ผมก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าทีมนี้ก็คือทีมที่เรียกว่าอยู่ในวงการมาค่อนข้างที่จะยาวนานอยู่เหมือนกัน มันก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าคุ้มสุดๆนะครับที่พลาแม็กประสบความสำเร็จซาโก้กับ Martin ช่วยกันเก็บคะแนนกันไปได้ถ้าจะได้ตำแหน่งแค่รองแชมป์โลกโดยฐานะของ Martin นักแข่งเนี่ยผมว่าไม่เสียหายเพื่อนๆว่ายังไงกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ทุกคน